สวัสดีครับกับกายอัพทูมี Channel เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนมากินข้าวบุฟเฟ่ต์นะครับข้าวแกงบุฟเฟ่ต์ซึ่งร้านนี้อยู่ตรงหลังตลาดศิริวัฒนาหรือกาดธานินนะครับเขาชื่อร้านUR Chef นะครับซึ่งเป็นบุฟเฟ่ต์ซึ่งเขาคิดหัวละ50 บาท แล้วแบบกินได้แบบว่าอิ่มเลยอ่ะ อิ่มละ50 บาทเนี่ยร้านก็อยู่ด้านหลังเรานี้เลยนะจ๊ะนี่ตรงนี้เลย นี่ เดี๋ยวเราเข้าไปกินกันเลยดีกว่าจ้ะไป
อันนี้อย่างนี้
รู้จัก
กะเพราค่ะ
วัดดวงเมืองป่ะ
น่าจะกะเพราค่ะ
รู้จักวัดดวงเมืองป่ะ อันนี้ไว้กินกับอะไรอ่ะ กินอะไรก็ได้
เอาโกโก้เลยเหรอ ไข่แกะ เอออันนี้มันยังกะ
แล้วทำไมเราไม่ตักใส่ถ้วยกันบ้าง
อ๋อใส่น้ำซุปเขาไม่ได้ใส่น้ำซุปมาเตอร์
เนี่ย ใช่
อะไร
พูดพวกมาเขาแจกใจนี่
แล้วเราก็ได้แล้วนะจ๊ะกับ อาหารบุฟเฟ่ต์นะฮะอิ่มละ50 บาท นะฮะนี่ไปตักได้ไม่อั้นเลยนะกินแล้วแบบว่า ไม่พอก็ไปตักได้อีกนะฮะเพราะเขาคิดแล้วแค่อิ่มละ50 บาทนะครับมากินกันได้นะครับที่ร้านนี้นะฮะแล้วก็น้ำฟรีนี่สามารถตักน้ำได้ฟรีด้วยนะฮะนี่ นะฮะแล้วก็แบบว่ามันเป็นน้ำเก๊กฮวยนะ แบบว่าโอเคอยู่ นะฮะ เป็นน้ำเก๊กฮวยฟรีต่างหากนะจ๊ะเดี๋ยวขอกินก่อนก็แล้วกัน นี่ที่เราสั่งมาก็จะเป็นต้มข่าไก่นะครับแล้วอันนี้ก็คือไข่พะโล้แล้วก็ผัดกะเพรานะฮะ ดูน่ากินเชียว อร่อยอร่อยอยู่ ถือว่ารสชาติใช้ได้อยู่นะ แล้วก็สำหรับยุคนี้นะ อิ่มละ50 บาทก็ถือว่า ก็ถือว่าไม่แพงอยู่ได้นะฮะมากินกันได้นะครับ ก็อยู่ตรงไอเนี้ยทาง กาดสิริวัฒนาหรือกาดธานินเรานี่เองนะอยู่ใกล้ๆนี่เองนะฮะ เดี๋ยวเรากินก่อน อันนี้ เดี๋ยวขอกินก่อนก็แล้วกันแล้วไปดูบรรยากาศรอบๆร้านนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเข้ามาว่ากันอีกทีนะจ๊ะ แล้วนี่ก็เป็นสภาพของอาหารแล้วนะจ๊ะหมดไปแล้วอีกหนึ่งอิ่มนะฮะเพื่อนๆก็ตามมากินกันได้นะครับอยู่ตรงกาดสิริวัฒนาหรือกาดธานินนี่เองนะครับถือว่าเอาราคาไม่แพงนะครับแล้วก็เข้าใจดีถ้าเกิดว่าพวกพี่ๆพวกไรเดอร์ทั้งหลายที่มาส่งเนี่ยเขาลดราคาให้อีก 50% มากินได้นะถือว่าช่วยโปรโมทไปด้วยในตัวนะฮะและยังไงถ้าเกิดเพื่อนๆอยากมากินก็ตามมากินกันนะครับแล้วไงท้ายนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องกายอัพทูมีไว้ด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหนหรือพาไปชิมอะไรใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับกายอัพทูมี Channel อ้าวแล้วอย่าลืมบอกไปอย่างนึง ร้านนี้เขาเปิดตั้งแต่ 7 โมงถึง 3 ทุ่มเลยนะฮะมากินกันได้เลยมากันตั้งแต่เช้าเลยก็ได้นะเขาก็จะมีอาหารเสิร์ฟมาเรื่อยๆนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ